สำหรับช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปที่นครนนทบุรีจังหวัดนี้นะคะเขามีกิจกรรมดีๆนะคะ มาให้ประชาชนเสมอเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะคะ เพราะวันนี้ค่ะเรารวบรวมไฮไลท์กิจกรรมดีๆ มาให้ชมกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
นายอภิชัยอารามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีร่วมพิธีบวงสรวงหลวงพ่อเสือและทำบุญห่มผ้าพระประธานองค์หลวงพ่อโตในพระอุโบสถพุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์โดยมีนายมาชัยไพศาลธนสมบัติปลัดเทศบาลนครนนทบุรีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมในพิธีณพุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์จังหวัดนนทบุรี นายมาชัยไพศาลธนสมบัติปลัดเทศบาลนครนนทบุรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นหลักสูตรการพัฒนาทักษะการพูดในที่สาธารณะและการเป็นพิธีกรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครนนทบุรีเข้าร่วมพิธีโดยโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะด้านการพูดการใช้น้ำเสียงในที่สาธารณะเรียนรู้หลักการเป็นพิธีกรและวิทยากรที่ถูกต้องพร้อมทั้งเรียนรู้ทฤษฎีต่างๆตามกฎเกณฑ์วิธีการกลวิธีของการพูดอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติจริงโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรอาจารย์สนธยาศรีเวียงทวัฒน์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพมาบรรยายให้ความรู้ นายสิทธิพลวงศ์ดนตรีเป็นประธานในการประชุมติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลนครนนทบุรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 1 ไตรมาสที่ 1-2 โดยมีนางสุริรัตน์กนาพันธ์รองปลัดเทศบาลเป็นกรรมการและเลขานุการพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครนนทบุรีร่วมการประชุมเพื่อร่วมพัฒนาท้องถิ่นนครนนทบุรีอย่างยั่งยืน นายสราวุธธรรมแสงรองปลัดเทศบาลนครนนทบุรีให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขและกรมควบคุมโรคเข้าศึกษาดูงานด้านศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการเทศบาลนครนนทบุรีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลนครนนทบุรีร่วมให้การต้อนรับพร้อมบรรยายข้อมูลด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง นางสุริรัตน์กนาพันธ์รองปลัดเทศบาลนครนนทบุรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการจัดการแข่งขันเปตองนครนนท์ทัวร์นาเมนต์ประจำปี 2568 และร่วมมอบรางวัลให้แก่เยาวชนที่เข้าร่วมการแข่งขันณสนามเปตองใต้ทางด่วนหน้าวัดบัวขวัญเทศบาลนครนนทบุรี สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนนทบุรีดำเนินการลอกท่อและเก็บขยะบริเวณชุมชนซอยเรวดีโซน 2 สำนักช่างได้ดำเนินการตีเส้นชะลอความเร็วบริเวณซอยทานสำริดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนพร้อมกันนี้ได้ดำเนินการตีเส้นจราจรทางม้าลายเพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยในการข้ามถนนให้แก่ประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจร เทศบาลนครนนทบุรีจัดกิจกรรมขยะกำพร้าสัญจรเพื่อลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัดที่บ่อฝังกลบโดยกำหนดการจัดกิจกรรมวันเสาร์ที่ 26 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ บริเวณลานจอดรถข้างศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรี